พระแม่โพสพเทวีแห่งข้าวพันธัญญาหาร ผู้คอยปกปักรักษาข้าว ซึ่งถือเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ในสังคมเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาหารสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมานานกว่าพันปี มีตำนานกล่าวว่าพระแม่โพสพเป็นเทพีที่เกิดจากรวงข้าวโดยตรง บางตำนานกล่าวว่าพระแม่โพสพเกิดจากเมล็ดข้าวที่ร่วงลงมาจากสวงสวรรค์ พระแม่โพสพจึงเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรืองในการเกษตร พิธีบูชาพระแม่โพสพยังคงมีอยู่ในหมู่ชาวนาและชุมชนเกษตรกรรม เพื่อขอพรให้ผลผลิตงอกงามและเก็บเกี่ยวได้เต็มที่ วันสำคัญที่มีการบูชาพระแม่โพสพ เช่นวันพืชมงคล ในอดีตพระแม่โพสพเคยอยู่ร่วมกับชาวนาเพื่อดูแลข้าวอย่างใกล้ชิด แต่ต่อมาชาวนาเริ่มไม่เคารพข้าว และไม่ให้ความสำคัญกับการเก็บเกี่ยว ทำให้พระแม่โพสพโกรธและได้หนีไป ทำให้ชาวนาต้องทำพิธีเพื่อขอขมา เพื่อให้พระแม่โพสพกลับมาดูแลผลผลิตอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ